สวัสดีครับ ช่อง bangpoo_Vintage วันนี้จะพาพี่ๆไปชมความสวยงาม งานเลี่ยมกรอบเลเซอร์ พระสมเด็จเกศไชโย รุ่นเจริญพร8ทิศ วัดเกศไชโยจัดสร้างขึ้นในวาระ 234 ปีชาตกาล สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี จะสวยงามเช่นไร เราตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับพี่ ไป เลย ครับผมก็ ขอสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ทางช่อง ก็ จะพาพี่ๆมาชมความสวยงามของงานเลี่ยมกรอบเลเซอร์นะครับพี่เลี่ยมกรอบเลเซอร์กันน้ำพระสมเด็จ เกศไชโย รุ่นเจริญพร8ทิศเป็นพระสมเด็จ7ชั้นพิมพ์นิยมนะพี่นะ ก่อนอื่น ทางช่องขอแจ้งกติกาการเช่าหาบูชากับทางช่อง ให้พี่ได้รับทราบ สักนิดหนึ่งครับผม วัตถุมงคลที่อยู่กับทางช่อง รับประกันแท้ทุกองค์ครับผม ถ้าหากพี่ๆ บูชาไปแล้วตรวจพบว่าเก๊ทางช่องก็ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะพี่นะ สำหรับวันนี้ทางช่องก็ จะมาเปิดแบ่งปันให้พี่ได้ไปบูชากันในพาราแบ่งปันเช่นเดิมครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาแล้วผมขออนุญาต ตัดซีลให้พี่ดูนะครับผมว่าที่ผมส่งให้ช่างเลี่ยมเสร็จแล้วช่างก็จะซีลให้ผมนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมตัดให้พี่ดูสัก 3-4 องค์นะครับผม สักแป๊บครับผมสักครู่ครับผม ครับผมตัดออกมาแล้วนะพี่นะ นี่เป็นงานเลี่ยมกรอบเลเซอร์กันน้ำนะพี่นะงานเลี่ยมกรอบเลเซอร์กันน้ำ พระสมเด็จเกศไชโยรุ่นเจริญพร8ทิศ ทางวัดเกศไชโยจัดสร้างขึ้นในวาระ 234 ปีชาตกาล สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะพี่นะเห็นไหมครับพี่ สวยงามไหมครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้พี่ดูสัก 3-4 องค์นะพี่นะ งานเลี่ยมกรอบอย่างสวยงามครับผมเห็นไหมครับ วัตถุมงคลที่อยู่กับทางช่องรับประกันแท้ทุกองค์นะพี่นะผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดี อันนี้ทางช่องก็จะมาเปิดแบ่งปันให้พี่ได้บูชากัน ในพาราแบ่งปันอีกเช่นเคยครับผม เห็นไหมครับพี่สวยงามไหมครับงานเลี่ยมกรอบ สวยๆนะครับผม เห็นไหมครับ สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ สำหรับ วันนี้ ทางช่องขออนุญาตเปิดแบ่งปัน พระสมเด็จเกศไชโยรุ่นเจริญพร8ทิศ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีครับผม ทางช่องขออนุญาตเปิดแบ่งปันในพารา400 บาทเท่านั้นนะครับผม บูชาองค์ละ400ครับผม400 บาทเท่านั้น สำหรับพระสมเด็จเกศไชโย เจริญพร8ทิศ เป็นพิมพ์พระสมเด็จ7ชั้นนะครับพี่7ชั้นพิมพ์นิยม สวยงามมากครับผม เห็นไหมครับดูใกล้ๆ งานเลี่ยมกรอบเลเซอร์นะครับผม กันน้ำไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้าครับผมเห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ พระสมเด็จ เกศไชโยรุ่นเจริญพร8ทิศ เป็นพระผงสมเด็จ7ชั้นพิมพ์นิยมที่ทางวัดเกศไชโย จัดสร้างขึ้นในวาระ ครบ234 ปีชาตกาล สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะพี่นะ สำหรับพระสมเด็จทางช่องขออนุญาตเปิดแบ่งให้พี่ได้บูชากันใน พาราองค์ละ400 บาทเท่านั้นนะพี่นะ บูชาองค์ละ400 บาทเท่านั้นสำหรับพระสมเด็จเกศไชโย พร้อมเลี่ยมกรอบเลเซอร์กันน้ำให้อย่างดีครับผม พระทุกองค์ที่อยู่ผมมีตลับกล่องมีครบทุกองค์นะพี่นะ พี่บูชาไปก็ จะได้ไปลักษณะเช่นนี้ครับผมพวก กล่องตลับมีครบทุกองค์ครับผม สำหรับพี่ๆที่บูชาไป ก็จะได้ ไปลักษณะเช่นนี้ครับผมเป็นชุดก็คือ พระสมเด็จ1องค์แล้วก็ตลับกล่องอีก1ตลับครับผม วัตถุมงคลที่อยู่กับผมตามที่ผมเคยแจ้งไว้พี่นะรับประกันแท้ทุกองค์ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดี เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวนี้ ฟันหลงครับผมเดี๋ยวนี้เป็น เต่าหลวงปู่มหาศิลาเต่าหลวงปู่มหาศิลารุ่น พญาเต่ามังกรรวยล้านล้าน อันนี้ก็เลี่ยมกรอบให้ กันน้ำอย่างดีครับผมงานเลี่ยมกรอบเลเซอร์นะ สวยงามมากครับผมนะครับ พญาเต่ามังกรรวยล้านล้านเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับพี่นะ สวยงามไหมครับ ดูงานเลี่ยมกรอบครับผม สำหรับเต่า หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทรุ่น พญาเต่ามังกรรวยล้านล้าน ทางช่องขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พี่ได้บูชากัน องค์ละ350นะพี่นะสำหรับเต่าพญาเต่ามังกรรวยล้านล้าน วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท สวยงามไหมครับพี่ เลี่ยมกรอบเลเซอร์กันน้ำให้อย่างดีครับผมเห็นไหมครับ สวยงามมาก เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆครับผม เห็นไหมครับพี่ มาชมกันใกล้ๆครับผม ดู องค์พระสมเด็จครับผม มวลสารตามที่ผมแจ้งไปใน EP ที่ผ่านมาแล้วพี่นะ มวลสารที่ทางวัดเกตชัยโย ได้นำมาจัดสร้างวัตถุมงคล พระสมเด็จเกตชัยโย รุ่นเจริญพร8ทิศ ก็จะเป็นพระสมเด็จเก่าๆที่ทางวัดเกตชัยโยเก็บไว้แล้วผม มาผสมผสานเป็นมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคล รุ่น สมเด็จเกตชัยโยเจริญพร8ทิศ เป็นพระสมเด็จ7ชั้นพิมพ์นิยมนะพี่นะเห็นไหมครับดูใกล้ งานเลี่ยมกรอบก็เลี่ยมกรอบ เลเซอร์กันน้ำให้อย่างสวยงามครับผม ด้านหลังเห็นไหมครับพี่ ตามที่ผมให้ดูใน EP ที่ผ่านมาพี่ด้านหลังก็จะพิมพ์ ชื่อวัดไว้ก็คือวัดเกตชัยโย ในวาระ234 ปีชาตการ ผลรวมได้9ก็คือเลขแห่งมหามงคลแห่ง เลขมหามงคล ผม สวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ ดูงานเลี่ยมกรอบ สำหรับ องค์ที่ผมแกะซีลไปผมก็จะซีลเข้าสู่สภาพปกติเหมือนเดิมนะพี่นะ สวยงามมากผมสำหรับช่องทางการติดต่อกับทางช่องผมจะขึ้นไว้ใต้คลิปนะพี่นะ พี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วสนใจอยากจะบูชา ก็ลองติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมแจ้งไว้นะพี่นะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าพี่จะก็สามารถเอาเบอร์โทรผมไปแอดไลน์ ทักเข้ามาได้นะพี่นะถ้าหากสนใจนะครับผม นะครับพี่สวยงามไหมครับ พระสมเด็จ เกตชัยโยรุ่นเจริญพร8ทิศ เป็นพระสมเด็จ7ชั้นพิมพ์นิยมนะพี่นะ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำเลี่ยมกรอบเลเซอร์กันน้ำให้อย่างสวยงามครับผม วัตถุมงคลมีตลับกล่องทุกองค์ครับผมมีกล่องครบทุกองค์นะ นะครับดูใกล้ สวยงามไหมครับ งานเลเซอร์ครับผม เลี่ยมกรอบเลเซอร์กันน้ำสวยงามมากครับพี่นะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาก็ลองติดต่อเข้ามาตามช่องทาง ที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปนะพี่นะ สวยงามมากครับผม โอเคนะครับ ยังไงทางช่อง ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข้อมูลข่าวสารจากทางช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ